กลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่ 4 กับรายการ MUAY THAI FIGHTER โอ้โห พี่นัทครับต้องบอกว่ามวยคู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับชกกันสะใจท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะครับพี่
ใช่ครับ หมัดเนี่ยผมว่าโอ้โหโดนที่สลบเลยโอ้
ใช่แล้วครับเอาละครับเรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับคนนี้มาจากอำเภอปราสาทนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันนะครับฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับอายุ 18 ปีในรูปแบบของเขานะครับเป็นมวยแบบมวยเข่านะครับแข็งแกร่งแบบเต็มพิกัดเรียกได้ว่าเดินหน้าพร้อมชนแบบไม่มีถอยนะครับด้วยสถิติการชกแล้ว 50 ไฟชนะ 35 ไฟแพ้ 13 ไฟ
Ladies and gentlemen, let's move on to the fourth fight tonight at 65 kilogram. Representing the blue corner, coming from Buriram, training at Suji Bamikyo, just only 18 years, holding on professional record of 50 times with 35 victory and 13 losses.
เอาละครับคุณผู้ชมนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับให้กับนักชกในมุมน้ำเงินจากจังหวัดบุรีรัมย์แก้วสำริดซูจิบะมีเกียว
Fighting in blue corner, representing Buriram, training at Suji Bamikyo, just only 18 years old. Ladies and gentlemen, please welcome Gao Samrit Suji Bamikyo.
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับท่านผู้ชมคนนี้นะครับมาจากอำเภอตางสุมจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคนนี้นะครับเป็นมวยประเภทแบบ IQ ดีนั่นเองนะครับศอกคมเตะต่อยรุกรับคล่องนั่นเองนะครับโดยสถิติการชกมาแล้ว52 ไฟชนะ39 ไฟแพ้11 ไฟครับ
And his opponent in the red corner coming from Ubon Ratchathani, holding on his professional record of 82 fight with 59 victory and 21 losses.
เอาละฮะคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับให้กับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดอุบลราชธานีเจมส์ศักดิ์ ส.สุวรรณนารัน
Ladies and gentlemen, representing Ubon Ratchathani, holding on fighting record 82 fight with 59 victory. Ladies and gentlemen, welcome Jamsak Sosuwanaran.
เอาละครับกลับมาติดตามคู่มวยมันกันต่อครับก่อนที่ไปถึงคู่ชิงชนะเลิศในคู่ที่6ครับคู่นี้คือคู่ที่4ครับระหว่างเจมส์ศักดิ์ส.สุวรรณารำครับกับแก้วสำริดซูจีบะหมี่เกี๊ยวในพิกัด65กิโลกรัมครับ เราไปรู้จักกับนักชกทั้งคู่กันก่อนครับทั้งสำหรับมุมน้ำเงินครับ แก้วสำริดซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับนายณัฐพลสุขประจวบครับจากอำเภอปราสาทจังหวัดบุรีรัมย์วัย18ปีครับ ส่วนสูง166เซนติเมตรจากค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับโดยคุณสุนทรเพชรเลื่อนครับ ส่วนทางด้านมุมแดงครับ เจมส์ศักดิ์ส.สุวรรณารำครับนักชกจากอำเภอตาลสุมครับจังหวัดอุบลราชธานีนายสมพรแสวงทรัพย์ครับ ปัจจุบันอายุ17ปีครับแม่อายุน้อยกว่าเพียงปีเดียวเท่านั้นครับส่วนสูง171เซนติเมตรครับ จากค่ายส.สุวรรณารำครับ โดยคุณธนวัฒน์ชัยคุณครับ กรรมการ
ดูรูปร่างแล้วต้องบอกว่าฝ่ายแดงนั้นเจมส์ศักดิ์ได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนหนานั้นไม่แตกต่าง
กรรมการผู้ห้ามครับกรรมการอัศราวุฒิพิลาวัน มีรอยสักบริเวณต้นแขนซ้ายครับ คู่นี้เป็นเวทใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับคู่ที่ผ่านมา61กิโลกรัมเดือดจริงๆครับ อาปิงหมอก muaythai นี่แพ้คะแนนให้กับมาติยอชูเก้ครับมาตามต่อครับคู่ที่4 65กิโลกรัมครับคู่นี้สูงยาวครับทางด้านเจมส์ศักดิ์ ส่วนคู่ชิงในพิกัด53ครับกิโลกรัมในวันนี้ ลำพูนชัยแก้วสำลิดครับนักชกวัย16ปีจากลำพูนจะเจอกับน้องเล็กจำปาชัยครับนักชกวัย32ปีครับจากชัยภูมิอายุห่างกัน1รอบเลยครับจะชกในคู่ที่6ครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าอาวุธ muaythai นั้นใกล้เคียงกันจริงๆ ส่วนคู่นี้แล้วคู่หน้าอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ถึงคู่ชิงชนะเลิศ MUAY THAI Fighter ครับ ครั้งที่2แล้วนะครับจากช่องนาว26
เอาละครับ ติดตามรับชมความมันกันต่อครับ เปิดฉากมาทางด้านแก้วสำลิดครับ แก้วสำลิดในชื่อนะครับไม่ใช่ค่ายมวยแก้วสำลิดครับ
ไม่ใช่ค่าย ค่ายมวยแก้วสำริดนั้นของคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินแต่นี่ชื่อแก้วสำริดเลยครับ
ส่วนซูจีบะหมี่เกี๊ยวในของคุณสุนทรเพชรเลื่อนครับ โอ้โหแข้งขวาหนักๆแรงๆครับ
65 กิโลกรัมนี่ต้องบอกว่าเป็นอาวุธที่หนักแรงนะครับ
พยายามจะค้ำเอาไว้ครับแก้วสำลิดฮุกซ้ายฟันศอกสวนขึ้นมาครับโอ้ดูสายตาแกครับ ดึงนิดเดียวครับหลบฮิรันม้วนแผ่นดินของทางด้านแก้วสำลิดได้
แก้วสำริดเบียดเข้าหา นี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาพยายามจะสวนด้วยขวาเหมือนกันครับทางฝั่งของเจมส์ศักดิ์
อยากจะกดคอครับ เขี่ยต่อแข้งขวาดักเอาไว้ครับ ศักดิ์ สำลียับ โอ้ยบวกด้วยหมัดขวาครับและเจาะล่าง
ต่างฝ่ายต่างบวกด้วยขวาครับดูครับโอ้ย ใครโดนนี่มีสิทธิ์ลงเปลได้เลยครับทิ้งทั้งไหลด้วยกันทั้งคู่ครับ
จะสับล่างเอาคืนครับ แก้วสำลิดเป็นมวยที่เตะขาได้ดีและเก่งครับทั้งพับนอกพับใน พยายามจะศอกกลับครับหันมาเจอศอกซ้ายของทางด้านเจมส์ศักดิ์ กำปั้นขวาหัวด้วยแข้ง เจมส์ศักดิ์เจาะล่างคืนกำปั้นคืนโอ้โหมาเป็นชุดเหมือนกันครับ
เอาละครับเจมส์ศักดิ์ไม่หนีแล้วครับปักหลักสู้แล้วครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า คนละดอกคนละทีท้าดวลชวนแรกเลยครับใครดีใครอยู่มามีศอกแจม
ล็อกในตี ศักดิ์พยายามจะไล่แขนสู้ครับหัวด้วยแข้งซ้ายเลยครับแก้วสำลิด
พอเจมส์ศักดิ์ไม่หนีแก้วสำริดก็ทำอะไรลำบากเหมือนกันครับ
แข้งซ้ายหน้าครับเมื่อสักครู่นี้ เสริมด้วยแข้งขวา เจมส์ศักดิ์ขวางหน้า กดคอครับ ตี โอ้วงในมัดได้สวยครับ
อยากเข้าไปทิ้งด้วยหมัดขวาโดนเจอสวนแล้วพยายามจะฮุกซ้ายครับเติมด้วยแข้งมาคนละดอกคนละทีครับ เจมส์ศักดิ์ก็ไม่หนี โอ้ยแตกเลยครับศอกเมื่อกี้
จังหวะปักเข้าไปครับ
ศอกซ้ายหน้าของแก้วสำริดครับ เปิดแผลบริเวณหางคิ้วทางด้านขวาของเจมส์ศักดิ์เลยครับ
ยังดีครับแตกเล็กน้อยครับ ตีครับโอ้ยพยายามจะเอาคืน เลือดไหลไม่เยอะครับหมดยกแรก
ได้เลือดแล้วครับ
Muay Thai Fighter.
พาท่านผู้ชมเข้าสู่ Max Stadium pattaya อีกครั้งครับกับ MUAY THAI FIGHTER ครับครั้งที่2ครับ
โอ้โห
นี่ครับได้เลือดครับต้องโปะด้วยวาสลีนครับ ดูครับภาพช้ากำปั้นขวาของแก้วสำลิดครับยัดเข้าซอกคอแล้วสับล่างตามเข้าไปครับ
โดนต่อโดนนะครับดูครับแต่ทั้งคู่นั้นทนได้ แล้วนี่ครับ
นี่ครับ
ศอกนี้ครับดื่มเลือดเลยครับ
ปักเข้าไปบริเวณหางคิ้วทางด้านขวาครับ แตกทันทีครับ เอาละครับ ผ่านไปแล้ว1ยกครับตามต่อในยกที่2
เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับแก้วสำริด โอ้ยนี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาเจมส์ศักดิ์โดนยังเฉยๆพยายามจะล็อกในครับเจมส์ศักดิ์
ไล่แขนสู้ครับ ไล่แขนเกี่ยวได้แล้วตี เจมส์ศักดิ์เจอศอกอีกแล้วครับ
จังหวะไล่แขนนี่แกเสริมด้วยศอกทันทีครับแก้วสำริด
โอ้เร็วกว่านิดหนึ่งครับจังหวะออกหมัดแล้ววางด้วยแข้งขวาเจมส์ศักดิ์พยายามจะเกี่ยวครับไม่ได้ เดินขยับเบียดเข้ามาแข้งขวาเติมเข้าไป
ขยับมีหมัด วงในล็อก ไล่แขนสู้เลยครับ
อีกแล้วครับแข้งขวาเก็บได้ครับแก้วสำริดยับซ้าย แล้วดูครับแข้งขวาโอ้ยแต่ขวาต่อยขวาสวยครับ
ออกอาวุธตลอดเลยครับ แก้วสำริดเบียดเข้ามา เจมส์ศักดิ์พยายามจะโต้ด้วยซ้ายพยายามจะล็อกในตี
กระชากมา หมุนหาเหลี่ยมครับหาเหลี่ยมหามุมตีครับ ขยับหลอกจังหวะหนึ่งแล้วยับซ้าย
โอ้แย่เข้ามาแล้วฟันด้วยศอกขวาเลยครับ
โอ้โหแข้งขวาครับดูครับ มีเตะขวาแล้วมีกำปั้นตามเข้าไปครับ
ยังคงเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา แล้วขวางหน้าไว้ครับไม่ยอมให้เข้าใน
อย่าถีบสกัดแก้วสำริดขยับมาฟันด้วยศอกเลยครับ เจมส์ศักดิ์สวน โอ้เลือดออกเลยครับวงนอก
โอ้โหเล่นงานบริเวณลำตัว ดูครับ แกสนุกกับการ ประกอบอาชีพจริงๆครับแก้วสำริดล็อกในแล้วตี
ยิ่งชกยิ่งดีครับแก้วสำริดเบียดโอ้โหดูครับแข้งขวาขวาผ่านตลอดครับวันนี้
ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้าย เจมส์ศักดิ์ ดูครับพยายามจะดักจังหวะแล้วสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน
พยายามจะจิ้มลำตัวครับเน้นไปที่เป้าใหญ่ ยับซ้ายแล้วสับล่าง โอ้กรรมการต้องนับเลยครับ โอ้โหถอยอย่างเดียวไม่ได้ครับแล้วโดนแล้วมีอาการครับกรรมการยุติการชกทันทีครับ โอ้ ส่งผลให้ ทางด้านแก้วสำริดซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับ ไปในยกที่2ดูครับพิษแข้งเตะเข้าไปบริเวณกลางหลังครับ แล้วเลือดครับบริเวณ เปลือกคิ้วทางด้านขวาครับไปปลาย ดูครับจังหวะสะบัดด้วยศอกขวา เจมส์ศักดิ์พยายามจะสวนเหมือนกันครับ ดูครับแต่ความเร็วครับ ยิงด้วยหมัดขวาเข้าบริเวณเบ้าตา เต็มจริงๆครับ ดูครับมีแย่มาก่อนครับแล้วสับล่างโอ้ดอกนี้โดนแล้วมีอาการครับกรรมการนับเลยครับเอาไปบนเวทีก่อนครับ
เอาละฮะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน Fighter for blue corner, red corner no prize ปุ๋ยโฟร์แมน
มุมน้ำเงินไฟเตอร์ 5,000 บาท
5,000 baht for blue corner, ladies and gentlemen. After just two rounds of action, we got the winner by the way of technical knockout. The blue corner แก้วสำริดซูจีบะหมี่เกี๊ยว
คุณผู้ชมครับความมันสะใจต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะนี่นะครับคือรายการ muaythai ไฟเตอร์
มวยไทยไฟเตอร์